ส่องบรรยากาศงานแต่ง หมากคิม สุดหรูหราอลังการคนบันเทิงร่วมยินดีคับคั่ง เรียกได้ว่าผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานวิวาห์สุดชื่นมื่นของคู่รักพระนางนอกจอ อย่างพระเอกหนุ่ม หมากปริญสุภารัตน์และนางเอกสาว คิมเบอร์ลี่แอนโวนเทมัส ณ ห้องเวิลด์บอลรูมโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นและโรแมนติก ซึ่งทั้งห้องถูกเนรมิตไปด้วยดอกไม้กว่าหนึ่ง หมื่นดอกราวกับในเทพนิยายสุดหรูหราอลังการมีอุโมงค์ดอกไม้เข้าไปด้านในตรงกลางห้อง เหนือฟลอร์เต้นรำและบนเวทีตกแต่งด้วยดอกกุหลาบสีขาว พร้อมกับจอเล็ดขนาดใหญ่ด้านหลัง บอกเลยว่าสวยงามอลังการสุดๆ ทั้งนี้ในงานคนบันเทิงเกือบทั้งวงการเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง อาทิยาย่าอุรัสยา ณเดชน์คูกิมิยะ มากกี้ป๊อก บูมสุภาพร ตู่ปิยวดีมาวิน ดีจมะตูม แอร์พันธิลา โย่งอามแชร์ นกฉัตรชัย นกสินใจ เอสุภชัย มะปรางวิราการ ซานิ ดีเจเอกกี้ อ้นศรีพันธ์ แหม่มจินตรา บุญเส้นวิริธิภา เมเฟื่องอารมณ์ แก้มวิชญานีเป็นต้น